หนุ่มใหญ่วัย สี่สิบ ปีต้องดู
สนับสนุนโดย สเปิร์กควบคุมต่อมลูกหมากโต ลดอาการโตของต่อมลูกหมาก สกัดจากถั่งเช่าอโลฮาจากอเมริกา ควบคุมต่อมลูกหมากโตได้จริง ปลอดภัย มีงานวิจัยรับรอง อย.และฮาลาล
ไปโรงพยาบาลต้องตรวจอะไรบ้าง มาเช็คด่วน เมื่อหนุ่มๆ อายุเยอะขึ้น ร่างกายก็อาจจะมีการเสื่อมลงไปบ้าง อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน และปัจจัยอื่นๆ รอบตัวที่ต่างกันไป เพื่อเตรียมพร้อมรับโรคร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น การตรวจสอบสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรละเลยโดยเด็ดขาด ผู้ชายวัย สี่สิบถึงหกสิบสี่ ปี ควรตรวจร่างกายอย่างไรบ้าง มาดูกัน หนึ่ง ตรวจคัดกรองมะเร็งและสารบ่งชี้มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับและทางเดินอาหาร สอง ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เพื่อประเมินความเสี่ยงหัวใจขาดเลือด และหัวใจเต้นผิดจังหวะ สาม ตรวจฮอร์โมนเพศชาย เพื่อประเมินการทำงานของระบบสืบพันธุ์และระบบต่างๆที่เกี่ยวข้อง สี่ ตรวจการทำงานของไต เพื่อประเมินประสิทธิภาพในการขับของเสีย ห้า อัลตราซาวด์ช่องท้อง เพื่อตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะในช่องท้อง รวมถึงต่อมลูกหมากที่อาจมีการอักเสบกลายเป็นโรคต่อมลูกหมากโตได้ หก ตรวจระดับไขมันในเลือด เพื่อประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง เรื่องโรคร้าย รู้ไว ก็ป้องกันได้
ลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ และเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ